บางท่านไม่ต้องงงนะคะ ว่าทำไมเรารีวิวเยอะเลยจัง เราเป็นช่างหรือเปล่านะคะเราเป็นนักรีวิวนะคะ เห็นอะไรแปลกๆแล้วที่สำคัญเนี่ยราคาไม่แพงด้วยทรงแบบใหม่เราเห็นแบบทรงสวยดีทรงนี้แปลกใหม่น่าจะเป็นแบบที่พอใจของ FC เรานะคะใครที่ชอบนะเลือกไปตั้งเป็นแบบชั่วคราวก่อนได้เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมลองดูดิเขามีแบบเก็บฝ้าด้วยนะ เป็นไม้ไผ่อะดูดิเก็บฝ้าเป็นไม้ไผ่ด้วยนี่ นะ กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบน้องเอ๋คนรักบ้านไซมเดิลทางช่องทาง YouTube Facebook และ TikTok ค่ะ วันนี้น้องเอ๋ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีมาถ่ายบ้านทรงสเปนสวยๆนะคะ เป็นบ้านไม้ไผ่ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถมาดูได้เลยค่ะ พื้นที่ติดถนนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะท่านผู้ชมหลังนี้อยู่ที่ 17,000 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีในจังหวัดสุพรรณบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงก็สามารถโทรหาเจ้าของได้โดยตรงนะคะ ทางเพจเป็นเพจรีวิวเท่านั้นนะคะ หลังนี้มีหน้ากว้างนะคะ อยู่ที่2เมตร30นะคะ ยาวที่2เมตร50ค่ะ ก่อนที่จะรับชมด้านในนะคะน้องเอ๋จะพาไปดูด้านนอกก่อนนะคะ ด้านนอกเนี่ยค่ะ เป็นหลังคา อันนี้ก็เป็นหลังคาเหมือนยาคาหรือเปล่านะคะ ตรงนี้นะหนูก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องไม้ไผ่สักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตีคาดด้วยไม้ไผ่นะคะ แล้วก็จะมีครอบบนด้วยนะคะท่านผู้ชมด้วย PVC นะคะ ตรงนี้แล้วก็ทาสีเพราะว่าป้องกันการน้ำซึมน้ำรั่วนะคะ ตรงนี้นะคะ PS เนี่ยเป็นเจ้าของเนาะก็บอกว่าเป็นทรงสเปนทำไมถึงเป็นทรงสเปน เพราะว่าชายคาเนี่ยจะถึงปลายนะคะ น้ำจะไม่สาดเข้าในตัวบ้านค่ะ และหลังนี้ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ส่งฟรีในจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะท่านผู้ชม ด้านนอกสวยมาก บางท่านบอกอาจจะกลัวเรื่องมอดนะคะ เรื่องปลวกนะคะลองโทรสอบถามเพจได้เลยนะคะ ว่าการรับประกันไหมนะคะ ราคานี้ลดได้อีกหรือเปล่านะคะปลวกกินไหมมอดกินไหมอย่างนี้นะคะ ก็สามารถโทรสอบถามได้นะคะ เพราะทางเพจเนี่ยเป็นเพจรีวิวเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจจะจ้างเราไปรีวิวทั่วประเทศเลยนะคะ ก็เบอร์โทรศัพท์ของเราเนี่ยก็จะติดไว้นะคะสำหรับติดต่องานโฆษณาเท่านั้น ส่วนเบอร์เจ้าของเดี๋ยวเราจะบอกให้ทางท้ายคลิปนะคะ รับชมให้จบด้วยนะ นี่เลยค่ะ สวยไหมคะด้านนอก ความสูงเนี่ยประมาณ 60 เซนท่านผู้ชม ถือว่าดีนะสำหรับกับเป็นแบบไอเดียบ้านสวน หรือว่าใครทำแบบรีสอร์ทอยู่นะคะ ต้องการแบบรีสอร์ทแบบธรรมชาติติดน้ำติดวิวนะคะ วิวคงวิวเขาได้หมดนะคะ ซื้อไปตั้งเนี่ยในราคา 17,000 บาท แล้วก็ทำเป็นรีสอร์ทหนึ่งหลังนี่แหละให้คนเขาเช่าสำหรับใครที่ชอบแบบวิวธรรมชาตินะคะสายแคมปิ้งนะคะ นี่เลยเหมาะมากๆไปค่ะ เราไปดูด้านในกันจริงๆละไปค่ะ บางท่านไม่ต้องงงนะคะ ว่าทำไมเรารีวิวเยอะเลยจัง เราเป็นช่างหรือเปล่านะคะเราเป็นนักรีวิวนะคะ เห็นอะไรแปลกๆ แล้วที่สำคัญเนี่ยราคาไม่แพงด้วย ทรงแบบใหม่ เราเห็นแบบทรงสวยดี ทรงนี้แปลกใหม่ น่าจะเป็นแบบที่พอใจของ FC เรานะคะใครที่ชอบนะเลือกไปตั้งเป็นแบบชั่วคราวก่อนได้เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมลองดูดิเขามีแบบเก็บฝ้าด้วยนะ เป็นไม้ไผ่อะดูดิ เก็บฝ้าเป็นไม้ไผ่ด้วยนี่ นะ เก๋อะไม่เหมือนใครนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแบบว่าตัวกัน เวลาน้ำรั่วซึมก็แบบไหลผ่านไปเลยจ้ะไม่ลงในตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูของจริงละนี่ประตูมีทางเปิดปิดด้วย อันนี้เหมาะกับแบบ เขาเรียกว่านะพัดลมนะคะสายแคมปิ้งพัดลมได้หมดนะส่วนแอร์น่าจะไม่ได้แหละ เนาะ ส่วนภายในนะคะ แอร์ก็ติดได้นะคะแอร์ก็ติดได้ถ้าเราอยากจะติดนะคะพัดลมก็ติดได้แอร์ก็ติดได้อยู่ที่เราจะติดไหมตรงนี้นะคะ เย็นด้วยธรรมชาติดีด้านล่างนี่คือแบบสบายมากลมโกรกได้ดีมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเขามีหน้าต่างด้วยนะไม่แออัดนะหนูยืนได้พอดีท่านผู้ชมดูดิ เหลืออีกเยอะแยะเลยสบายนะคะ สบายมากๆ ตรงนี้ ขนาดกว้างเนี่ย2เมตร30แล้วก็ยาวที่2เมตร50นะคะ นี่แล้วตรงนี้ก็ทรงแบบว่าเหมือนแบบ เขาเรียกนะ ผักอ่ะหนูก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันตรงเนี้ย ถ้าใครเก่งก็สามารถบอกได้นะคะ เหมือนแบบหวดท่านผู้ชมเหมือนหวดข้าวเหนียวแต่เป็นแบบแบนๆเขาแบบจักสานเอานะคะ ตรงนี้แล้วถ้าพี่ท่านใดนะคะ พอรู้ข้อมูลก็เข้ามาคอมเมนต์ได้เพราะหนูว่าอย่างที่บอกเลยค่ะไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะคะ เราเห็นแบบราคาถูกดีแล้วก็ที่สำคัญส่งฟรีด้วยใครอยู่โซนนี้อย่างเงี้ยอยากจะดูบ้านหรือว่าอยากจะได้บ้านแบบชั่วคราวก่อนหนูก็แนะนำนะคะ ว่าโอเคเลยตอบโจทย์เลยนะคะแล้วก็สไตล์ไม่เหมือนใครเอาไปวางเนี่ยคนมองแน่ซื้อมาจากที่ไหนซื้อมาจากที่ไหนราคาเท่าไหร่ต้องแพงแน่ๆเลยนะมองแบบผ่านๆอุ้ย20,000กว่าแน่ๆเลยใช่ไหมไม่กล้าถาม วันนี้น้องเอ๋มาถามให้แล้วนะคะ แค่โทรไปหาเขาอย่างเดียวนะโทรไปแล้วก็ให้เครดิตเรานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราผ่านมาเผื่อรอบหน้าพี่เขาจะจ้างเรามารีวิวบ้างนะคะ ตรงนี้เป็นประตูนะคะเอ้ยเป็นหน้าต่างนะท่านผู้ชม เมื่อกี้เป็นมุกนะคะ ก็จะมีนี่เลยเห็นไหมเนี่ยเปิดชิวๆนะคะน้องเอ๋คือรจนานะคะเดี๋ยวรอพี่เงาะมารับด้วย <laughs> โอเคนะคะ วันนี้ก็ยังไม่จบเดี๋ยวให้เบอร์นะคะ ให้เบอร์พี่ เอ็ดไว้นะคะสำหรับใครที่สนใจบ้านไม้ไผ่สไตล์สเปนแบบนี้นะคะ ก็โทรไปหาพี่เอ็ดได้ที่เบอร์ 0981413241 วันนี้นะคะน้องเอ็ดต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ พี่ๆทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นการตอบสนองในการไลฟ์สดหรือทำคลิปทุกอย่างก็คอยคอมเมนต์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อยู่เป็นกำลังใจคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook หรือทาง YouTube ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ